น้องสวัสดีค่ะพี่น้องชาวเกษตรทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมา พูดถึงเรื่องข้าวโพดนะคะข้าวโพดแปลงนี้ของน้องสาวนะคะ จากข้าวโพด ตอนแรกเขาไม่ได้ข้าวของเราเพราะว่าของเรายังไม่ทันออกนะคะ พอเราได้วีแพนด้ามาก็มาฉีดเพราะข้าวโพดตอนแรกอะเหลืองแล้วก็ต้นไม่เสมอกันเล็ก ๆ ใหญ่ ๆ แต่พอวีแพนด้าของเรามาฉีด ครั้งแรกต้นก็เริ่มเขียวเริ่มงาม ต้นเริ่มใหญ่เสมอพอฉีดครั้งที่สองเริ่มต้นเสมอกันต้นใหญ่ต้นแบนนะคะ ก็แล้วก็ ต้นใหญ่ต้นแบนอ้วนอวบพอฉีดครั้งที่สาม ก็ออกแอ่นะคะ ดูฝักนะคะ ดูฝักได้เลยค่ะวีแพนด้าของเราฝักใหญ่มากเนี่ยค่ะ ฝักใหญ่ฝักยาว ฝักใหญ่ฝักยาวฝักอวบ ดูฝักเนี่ยปิ้นหัวเลยค่ะ ดูนะคะฝักใหญ่ทุกฝักเลยค่ะวีแพนด้าของเราฉีดไปแล้ว งาม ทั้งงามทั้งฝักใหญ่ต้น อวบต้นแบนนะคะ ข้าวโพดอันนี้หกสิบห้าวันหกสิบหกวันนะคะ จะหักได้วันพรุ่งนี้แล้วค่ะ ก็เลยจะมาถ่ายให้ดูว่าวีแพนด้าของเราใช้แล้วดีแค่ไหนนะคะ นี่ นี่ขนาดไม่ได้ข้าวเม็ดนะคะ ถ้าตั้งแต่ข้าวเม็ดไปเดี๋ยวค่อยดูอีกแปลงนะคะ ตั้งแต่เริ่มข้าวเม็ดเลยค่ะ นะคะ แปลงนี้ไม่ได้ข้าวเม็ดนะคะ แต่ได้ฉีดสามสี่ครั้งได้ขนาดนี้ค่ะ จากข้าวโพดต้นไม่เสมอต้นเล็กต้นใหญ่ต้น ไม่สวยนะคะ อยากแก้เหลืองๆแต่พอฉีดเวเพนด้าของเราเข้าไป ต้นอวบต้นใหญ่ต้นเสมอ แล้วดูฝักนะคะยังเหมือนกันหมดทุกฝักเลยค่ะ ดูฝักได้เลยนะคะ ดูฝักได้เลยค่ะ ดูได้เลยนะคะ ฝักใหญ่ฝักโตนะคะ ถ้าใช้วีเพนด้าตั้งแต่แรกก็ยังมีอีกแปลงนึงค่ะว่านั้นตั้งแต่ข้าวเลยค่ะเอาไว้เดี๋ยวให้น้องสาวเขาถ่ายของเขานะคะ แปลงนั้นยังตัดไม่ได้ค่ะ ไงก็ขอฝากวีแพนด้าของเราไว้ด้วยนะคะ ฉีดวีแพนด้าของเราแล้วฝักใหญ่ฝักโต ฝักสวยฝักงาม ฉีดได้ไม่ว่าจะเป็นพืชผักอะไรนะคะ นาคังนาข้าวได้หมดค่ะ สวัสดีค่ะ